สวัสดีค่ะทุกคนก็ วันนี้ในที่สุดฝนก็หยุดเนาะแต่ว่า <laughs> ในพยากรณ์อากาศมันก็บอกว่า เดี๋ยวชั่วโมงต่อๆไปก็ยังจะตกอีกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคน ก็ เดี๋ยวไปซื้อของกันที่ วันนี้จะไป Woolworths นะคะ เพราะว่า น้ำดื่มหมดแล้ว แล้วก็ของใช้บางอย่างก็เริ่มหมดแล้ว ก็เลยจะไปต้องไปซื้อเนาะ เลยจะพาทุกคนไปเที่ยวซูเปอร์มาร์เก็ตกันนะคะ โอเคทุกคนเรา เดินกันมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ ผ่านแยกที่จะ เป็น ทางที่เราเดินไป สถานีรถไฟครั้งก่อนเนาะ ตอนนี้ก็เดินตรงมาอีกนิดนึง มันก็จะเป็นทางขนานกันนั่นแหละ แต่ว่า ถ้าทางเนี้ย มันก็จะขนานไป แล้วมันก็จะเป็นข้างหลังตัว ห้างเขาเรียก Woolworths เพราะมันเป็น เพราะมันเป็นสีเขียวโมก็จะเปรียบเทียบกับพวก โลตัสบ้านเราแล้วกันนะ คือที่นี่อ่ะ ห้างมันมีหลายแบบมากเลยทุกคน มันก็จะ คำว่าห้างคนไทยคือเราเรียกรวมกันเป็นห้างหมดเนาะแบบ โลตัสบิ๊กซี ก็ห้าง หรือเซ็นทรัลก็ห้าง ฟิวเจอร์ก็ห้าง ถูกปะ สยามนู่นนี่นั่นก็เป็นห้าง เป็นแบบแหล่งช้อปปิ้ง เป็นอะไรเงี้ย เราจะเรียกแหล่งช้อปปิ้งว่าแบบห้างหมดเลยใช่ป่ะทุกคน แต่ที่เนี่ย มันจะมีแบบแตกต่างกันไป เพราะว่า เออ แน่ละพวกแบบอารมณ์ซื้อของใช้ทั่วไปอย่าง โลตัสบิ๊กซีบ้านเรามันก็จะมีพวก Woolworths มี Coles มี Aldi ใช่ไหม แต่ว่า feel แบบพวก สยามพารากอนอะไรเงี้ย เซ็นทรัลเวิลด์อะไรพวกเนี้ยมันก็มีแต่ว่า เขาจะเรียกว่า อ่า Westfield พวกเนี้ยมันก็จะมี ช็อปแบรนด์เนมต่างๆอ่ะ อยู่ข้างในนั้น แล้วก็มีชั้นที่เป็นแบบ food court ร้านอาหารใช่ป่ะ แต่ห้างพวกนั้นอ่ะ พวก Westfield พวกอะไรพวกเนี้ย จะปิด ค่อนข้างเร็วอ่ะทุกคนแบบ ห้าโมงหกโมงก็ปิดแล้วอย่างเงี้ย หรือวันไหนที่ คือทุกวันในสัปดาห์เขาก็จะปิดเฉลี่ยอยู่ประมาณนั้นนะห้าหกโมง แต่ว่า เอ่อถ้าจะไม่ผิดอะวันพฤหัสจะเปิดนานกว่าเพื่อน เหมือนจะเปิดถึงดึกอะมากกว่าเพื่อน ก็งงเหมือนกันเพราะถ้าในความรู้สึกพวกเรามันควรจะเป็นแบบ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ถูกไหมแบบ วันเที่ยวอะไรเงี้ยแต่ที่นี่คือเออเป็นวันพฤหัส พฤหัสหรือศุกร์เนี่ยพฤหัสกับศุกร์สองวันอะไรเงี้ย ส่วนนอกนั้นก็แบบ ห้าหกโมง ใกล้ๆเวสต์ฟิลด์มันก็จะมีแบบ เรียก Myer เนาะแบบ ให้ความรู้สึกเหมือนเซ็นทรัลกับโรบินสันนะทุกคนในโรบินสันที่เหมือนแบบ จะมีเคาชั้นแล้วก็เป็นเคาน์เตอร์เล็กๆๆๆน้ำหอมแต่ละยี่ห้ออะไรเงี้ย ที่นี่มันก็จะเป็นประมาณนั้น ตอนนี้เราเดินมาถึง Woolworths กันแล้วนะคะกำลังจะเดินอ้อมไปข้างหน้า เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูนะ อย่างที่ทุกคนเห็นมันก็จะมีโซนแบบเข้ามาเจอขายต้นไม้ขายดอกไม้ขายอาหารสดมีเคาน์เตอร์ขายอาหารสด หรือว่าแบบพวกสำเร็จรูปอย่างเงี้ย ที่เราจะไปเวฟกินแช่แข็งเนี่ย ก็มีมีอาหารหลายอย่างให้เลือกส่วนใหญ่ก็จะ พาสต้านั่นแหละ <laughs> ก็พาสต้าเต็มเลยเนาะ <coughs> เนื้อสัตว์เนื้อหมู เนื้อแกะแต่ที่นี่ไม่รู้เป็นอะไรเนื้อหมูแบบ หมูไม่กลิ่น คนไทยบางคนก็อาจจะไม่ชอบเขาก็จะไปกินไก่กินเนื้อแทน เนี่ยอย่างเนื้อไก่อันนี้ก็แบบ ลดราคาอะไรเงี้ย ลดลงมาดอลหนึ่ง เห็นไหมอันนี้คือพวกสินค้าลดราคานะทุกคนมันก็จะลดลงมาประมาณดอลหนึ่ง ก็จะเป็นเนื้อไก่ เนื้อไก่ เดี๋ยวเป็นพวกไส้กรอก พวกนมนะทุกคนก็จะอยู่ในตู้แช่อย่างนี้หมดเลยแล้วก็หยิบ จะมีโซนขนมหวานแบบนี้ด้วย เค้กอะไรเงี้ย ก็จะมีเค้กแบบนี้เหมือนกันนะ คุกกี้ อันนี้ก็จะเป็นคุกกี้ที่มันแบบ สำเร็จรูปแล้ว ซื้อไปกินเล่นได้ เป็นขนมเป็นอะไร ขนมปังก็มีนะทุกคนแบบค่อนข้างเยอะหลากหลายมาก หรือบางคนนะโดน โอ้อาจจะไม่ใช่บางคนดิ โมเนี่ยแหละ ขี้เกียจหุงข้าวใช่ปะ <laughs> ความจริงถูกเปิดเผยคือโมขี้เกียจหุงข้าวนะเพราะเราอยู่ เราอยู่คนเดียวแล้วเรารู้สึกว่าหุงทีนึงมัน มันเหลือแล้วเรา เราต้องแบบเก็บอะไรเงี้ยเราขี้เกียจเก็บแล้วอุ่นหรืออะไรเงี้ย ก็จะซื้อแบบนี้ไป เพราะว่าบางทีโมไม่ค่อยได้แบบ ไม่ค่อยได้กินข้าวบ่อยเนาะมันก็จะเป็นแบบ เนี่ยอย่างนี้โมกิน ในเนี้ยมันก็จะเป็นสองถ้วยเห็นปะมันเป็นข้าวสำเร็จรูปคือแค่แบบ เอาเข้าไมโครเวฟอะทุกคนประมาณ สี่สิบวิ ก็คือ ก็ได้ข้าวแหละถ้วยหนึ่งแล้วปริมาณมันก็ไม่เยอะมันก็เราสามารถควบคุมได้ไงว่าแบบ กินเยอะหรือกินน้อยใช่ไหมถ้าถ้าเราหุงเองอะบางทีแบบโหตักทีเราตักเพลินมันก็ตัก ตักเกินที่เราจะกินอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราได้กินเยอะขึ้นแต่นี้มันก็คือแบบ เออ กระปุกหนึ่งถ้วยหนึ่งที่โมกินต่อละทีมันก็ไม่ได้เยอะมากอะทุกคนแต่แบบ มันก็อิ่ม แล้วก็เป็นอิ่มที่แบบ พอดีอะ มีข้าวหลายแบบมากทุกคนดู นี่เห็นไหมมันจะมีหลาย อันนี้มาก brown rice ข้าวกล้องใช่ไหม มีบาสมาติด้วย แล้วก็ jasmine rice ข้าวหอมมะลิก็มี มันก็จะมาเป็นแพ็คคู่ไงแบบ กลับมาถึงห้องกันแล้วนะคะทุกคน ก็วันนี้สรุปคร่าวๆ ก็นี่คือของที่โมไปซื้อมาวันนี้นะคะ มีไม้ขัดฟัน ทิชชู่เอาไว้ใช้ในห้องนะคะ เวลาแบบเรานั่งทำงานหรืออะไรอย่างงี้ มีโรลออนที่เป็นสเปรย์นะคะ แล้วก็น้ำยาบ้วนปาก น้ำดื่มขวดใหญ่หนึ่งขวด แล้วก็เป็นน้ำดื่มขวดเล็ก น้ำเปล่านะคะ แพ็คหนึ่ง ช็อกโกแลต นิดนึง เอาไว้กินนะคะ จริงๆที่นี่ น้ำดื่ม ถ้าไม่ซื้อก็กินน้ำก๊อกได้นะทุกคน น้ำก๊อกก็เอาขวดเปล่าหรือขวดกระติก ก็แล้วแต่เนี่ย แล้วก็ไป ไปรินน้ำก๊อกที่ที่ซิงค์ล้างจานได้นะคะ แล้วก็ต้องเป็นน้ำเย็นเท่านั้นนะ ถึงถึงจะดื่มได้ แล้วก็สมมุติ เออ น้ำดื่มประเทศเนี้ยมันมันดื่มได้ทุกคน อย่างอย่างเวลาเราไปร้านอาหาร ไม่ว่าจะร้านไหนก็ได้ เราขอ tap water หรือขอ water ก็คือน้ำก๊อกนั่นแหละ tap water ก็คือน้ำก๊อก เขาก็จะใส่เหยือกมาเนาะ แล้วก็ให้แก้วมา เวลาเราไปกินข้าวนะ ร้านไทยก็ตาม หรือร้านพวกร้านบาร์บีคิวเกาหลีก็เหมือนกันนะทุกคน เราเรารู้สึกว่า เออ น้ำที่เขาให้ก็คือน้ำที่เขาเอามาจากน้ำก๊อกนั่นแหละ ส่วนใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยกินน้ำก๊อกไม่ลงหรืออะไรเงี้ย ก็ก็ซื้อน้ำ แต่อันนี้ก็คือโมก็จะสลับสลับกันบ้างนะทุกคนแบบ บางทีเราก็ซื้อน้ำดื่ม บางทีน้ำดื่มหมดแล้วก็เอาน้ำก๊อกนั่นแหละรินใส่ขวดแล้วก็เอาแช่เย็นไว้ เวลากินก็ก็สดชื่น มันก็ไม่ได้รู้สึกเหม็นท่อหรือว่าอะไรนะทุกคน มันก็คือน้ำ น้ำปกติเลยอะ เหมือนเหมือนน้ำเปล่าที่เราดื่มนั่นแหละ อย่างตัวช็อกโกแลตที่โมซื้อมาทุกคนตัวนี้ โมจะชอบซื้อช็อกโกแลตติดห้องไว้สมมติแบบเวลาเราทำงานมาเหนื่อยๆหรือทำการบ้านปวดหัวเรียนปวดหัวเงี้ยก็กินช็อกโกแลตนิดนึง มันก็จะช่วยแบบช่วยให้โมแบบ happy ขึ้นนะแบบมันเหมือนเติมน้ำตาลให้ร่างกายเนาะ แล้วก็ช็อกโกแลตที่นี่คืออย่างที่ทุกคนเนี่ยโคตรเยอะ มีหลากหลายมาก มีหลากหลายรสชาติมาก อย่างไอตัวเนี้ยเรารู้สึกว่ามันก็มีมีขายที่ไทยนะ แต่เธอแบบทุกคนเห็นปะ เห็นข้างบนหัวไหม อันนี้มันเป็นรส dark นะคะ มันก็จะเป็น feel รสชาติ dark chocolate แต่ว่าเมื่อกี้ที่เดินอ่ะ มันมันก็จะมี feel แบบมัชเมลโล่บ้าง ป๊อปคอร์นบ้าง เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นรสชาติยังไงนะทุกคน ไว้วันหลังเราทำคลิปเนาะแบบซื้อขนมมาแล้วก็มาลองมาลองรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันเผื่อเป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ นะทุกคนเป็นคลิปที่อยากทำมากเลยโคตรอยากจะทำมากเลยในชีวิตนี้ แบบนั่งกินเฉยๆให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็เดี๋ยวไว้ว่างๆเนาะจะอาจจะไปซื้อขนมขนมซื้อช็อกโกแลตแต่ละแบบมาลองรีวิวให้ทุกคน ได้กินไม่ใช่สิทุกคนจะได้กินได้ยังไง เพราะมันเป็นวิดีโอ โมเนี่ยแหละจะกินให้ทุกคน หิวนะคะทุกคน ตอนนี้ก็อากาศแบบ ลมเริ่มแรงแล้วก็ ฝนเริ่มใกล้จะตกอีกแล้วนะคะทุกคน ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อๆไปด้วยสำหรับวันนี้ก็ เป็นการพาไปเที่ยวช้อปปิ้งแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ ยังไงเราเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย